ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Vitek นะครับ มารีวิวตามคำร้องของลูกค้านะครับ เพราะว่าหลังจากโปรแกรม Lazada นะครับ โปรโมชั่น ห้าจุดห้า นะครับ ห้าสิบห้า ของ Lazada ที่ผ่านมาเนี่ย มีลูกค้าหลายท่านเลยที่ซื้อสินค้าเราไปนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ช่วยมาดูว่า สินค้าเนี่ยใช้งานยังไง มาลองรีวิวให้หน่อยนะครับ ว่าใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะบางคนซื้อไปเนี่ยอาจจะยังใช้ผิดใช้ถูกเพราะไม่เคยใช้เครื่องนี้ เราก็เลยนะครับเชิญคุณ แม่บ้านนะครับ ตัวแม่นะฮะมารีวิวครั้งนี้นะครับผม ขอตบมือเป็นเกียรติหน่อยครับ คุณตั๊กมยุราครับผม <laughs> คุณน้อยนะโทษที
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณน้อยนะครับ คุณน้อยของเรานั่นเองเป็นเป็นเป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าที่บ้านที่นี่นะครับมาเรามาจัดที่นี่เป็นที่บ้านของคุณน้อยเลยนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เราปาร์ตี้กันบ่อยมากนะครับ เพราะว่าในส่วนของคุณน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่พวกผมจริงๆนะที่ทำให้มีของกินที่อร่อยๆทีนี้เนี่ยมาดูเบื้องหลังกันดีกว่าว่าคุณน้อยใช้เครื่องนี้ยังไงนะครับ เพื่อนๆถึงติดใจมาที่บ้านสวนที่เนี่ยบ่อยมากนะครับผมวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ คุณน้อยครับ
เมนูอกไก่ซอสหม่าล่าค่ะวันนี้นะคะแล้วก็
อ๋อครับผม
หมูอบพริกไทยค่ะ
อือหือ พลาดไม่ได้ครับ เมนูเหล่านี้ผมจะได้ทานด้วยวันนี้ <laughs> นะครับผมเริ่มแรกเลยตอนนี้คุณน้อยทำอะไรมาบ้างแล้วครับ
อ๋ออ่า อ่าหมักปีกไก่มานะคะด้วยซอสหม่าล่านะคะแล้วก็อยู่ที่ตัวเครื่องนี้แล้วนะคะประเดี๋ยว
ครับผม อ๋อ
ในการใช้เครื่องนะคะมันก็จะมีตัวบอกเวลาเวลาเราประกอบอาหารที่ตัวเครื่องนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าผลที่ออกมาจริงจะเป็นยังไง
อื
กรอบนอกนุ่มในเหมือนที่เขาว่าว่ากันไหมว่าเครื่องนี้ทำได้แค่ไหนความอร่อยอยู่ตรงไหน
ม อ๋อ
เราลองมาดูกันนะคะ
ทีนี้รบกวนเดี๋ยวสอบถามก่อนที่จะอบกันเริ่มเอางี้ดีกว่าเราอบไปก่อนดีไหมฮะ
โอเคค่ะ
เริ่มอบก่อนเลยตอนนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีใช่ไหมครับอ๋อโอเคแล้วความร้อนล่ะฮะ
ยี่สิบนาทีค่ะ ความร้อนอยู่ที่สองร้อยค่ะสองร้อยองศา
อ๋อสองร้อยองศาโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ นี่ก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นครั้งแรกเลยนะครับของคุณน้อยนะครับที่ออกมาทำอาหาร <laughs> ต่อหน้ากล้องนะฮะเพราะปกติแล้วจะแอบทำในครัวแล้วก็ไม่บอกใครถึงเวลาก็จะมาเสิร์ฟน่าทานน้ำหอม ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ผมเริ่มได้กลิ่นแล้วนะฮะ <laughs> โอเคทำไมครับคุณน้อยถึงถึงเลือกใช้เตาอบแบบนี้ครับ
เตาอบยุคนี้นะคะเป็นยุคที่รักสุขภาพใช่ไหมคะเราไม่อยากกินน้ำมันเข้าไปเยอะๆคอเลสเตอรอล
อ่า
อะไรประเภทนี้
อ่า
เราหันมาใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่บีบน้ำมันออกจากตัวไก่หรือตัวเนื้อทำให้ไม่มีน้ำมันในในส่วนตรงนั้นแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
รสชาติอาหารก็ยังคงเดิมอยู่ตามที่เราทำหรือเราหมักไว้รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงค่ะได้ได้ความกรอบได้ความนุ่มของเนื้อของเนื้อไก่ที่เราทำค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วข้อดีของเครื่องนี้จะสุกทั่วหรือว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างไหมครับ
สุกทั่วแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะสุกแต่ด้านบนหรือด้านล่างไม่สุก ด้านบนสุก แล้วก็ผิวของเนื้อไก่หรือเนื้อหมูจะสวยงามเหลืองสวยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการผิวที่สม่ำเสมอระหว่างข้างบนกับข้างล่าง เราก็สามารถพลิกได้ค่ะ
ครับ อ๋อ
ไม่ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเครื่องนี้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความสามารถของความความพิถีพิถัน
ใช่ค่ะ
หรือ วิธีการวิธีการทำงานของแต่ละคนวิธีทำอาหารแต่ละคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยแสดงว่าเครื่องนี้เนี่ยใช้มานานแล้วด้วย
ใช้มานานแล้วค่ะ อยู่คู่ครัวมาตลอดเลยอะค่ะ
อืม อือหือเยี่ยมมากครับงั้นเดี๋ยวครบเวลาเนี่ยเรามาดูกันเนาะว่าปีกไก่
จะเป็นอย่างไร
จะเป็นยังไงปีกไก่มาล่านะครับอ่ะตอนนี้ครับก็ใกล้ครบยี่สิบนาทีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ รอลุ้นนะคะ
โอ้โหรอลุ้นมากเลย
รอลุ้นค่ะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
อ่าผมรอกินนะฮะผมรอกินตอนนี้เลย
นะคะครับ ครับ สวยงามค่ะ
<laughs> นะครับ
สวยงามค่ะ
ก็อันนี้ก็มีการพลิกบ้างเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อว่าให้ผิวของอาหารดูสวยงามดูน่าทานนะคะเพราะว่า
อื ม
ผิวเขาจะได้สม่ำเสมออะค่ะ
อ๋อครับ
มันจะดูน่าทานมากขึ้นนะคะ
ครับแต่ตอนนี้ก็คือผิวสม่ำเสมอหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมอยู่เนี่ย กลิ่นหอมจริงๆ
หอมจริงๆ
<laughs> หอม
หอมจริงๆ
หมักอะไรบ้างครับช่วยบอกสูตรนิดนึง
ความลับได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้เหรอ <laughs> นะครับก็จะมีการมีเสียงดังกริ๊งอย่างนี้นะฮะ
ไม่ได้ อ่า
บลิงออกมาอย่างนี้เลยโอ้โห
ทีนี้มาดูนะคะ
ต้องดู
คุณดูดูผิวนะคะ
นะฮะโอ้โห
ดูผิวนะคะ ผิวของไก่ เห็นไหมคะ
เนี่ยฮะ อือหือ
น่าทานมาก มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ
ฮะ
และทีนี้นี่แหละความผล้สำเร็จว่ามันสวยงามมาก
โอ
สีของอาหารจะสม่ำเสมอนะคะ สวยงามนะคะ
อือหือ
จากนี้แหละ แล้วก็ดูด้านล่างนะคะ จะมีน้ำมันค่ะ
ครับ
น้ำมันที่โดนรีดออกนะคะ รีดออกจากตัวไก่ ตัวหนังไก่ แล้วทีนี้เรามาดู
อ๋อ
เนื้อด้านในของไก่นะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่า อือหืออือหื
นี่ยังมีความฉ่ำอยู่นะคะ
อ
ความฉ่ำของเนื้อไก่นะคะ จะไม่แห้งเกินไปนะคะ ถ้าแห้งเกินไปก็จะไม่น่าทานนะคะ
ครับโอ้โห
นี่แหละค่ะ
น้ำลายไหลฮะตอนนี้น้ำลายไหล
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือน
ครับ
นี่ ยังมีความฉ่ำของเนื้อไก่อยู่
อ๋อ
นี่ความกรอบ นี่
อือหื
เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่
อ อื้อหือ
เห็น ชัดๆเลยค่ะโอเค
คือตอนนี้ ผมก็พูดอะไรไม่ออกครับเพราะว่าน้ำลายเต็มปากเลยครับตอนนี้
บางที
<laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดู
แต่
จัดใส่จานสวยงามมาก
ชื่ออย่างเงี้ย
อือหื
มันทำให้น่าสนใจ
อ นะฮะ
แต่การ search มัน search ยาก นึกออกไหม บางทีอ่ะ เผลอๆไปไปเจออย่างเงี้ย
อื้อหื
คนกลัวประกาศ
อ
เออมันน่าสนใจ
แค่นี้เองค่ะ
อืม
เราก็จะได้อาหารที่ หน้าตาน่าทานที่สุดในโลกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
จริงครับจริงโอ้โห
จาก จาก
ชื่อนะถ้าชื่อ
จากคุณตั๊กมยุราครับเออไม่ใช่ครับ <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องยกความดีให้เครื่องค่ะให้ตัวเครื่องนี้นะคะ
นะครับ
เราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ในการทำอาหารเราไม่ต้องไปก่อไฟให้ร้อน ไม่ต้องไปอยู่หน้าเตาให้ร้อนเลยนะคะ เราใช้แค่เตานี้เราก็จะได้อาหารที่น่าทานอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มาเมนูนี้เมนูเดียว
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นเมนูอบ หมูอบค่ะหมูอบ้นะคะ
โอ
หมูอบกระเทียม
สามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยเหรอครับอย่างนี้
ได้เลยค่ะได้เลย
อืมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ อันนี้คือแบบเอาเกรียมเลยเหรอครับ รอบนี้ <laughs> ตั้งใจเกรียมหรือว่า
ตั้งใจตั้งใจ
มาช้า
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 มาช้านิดนึง
อ๋อ อันนี้คือสังเกตว่า
แต่ไม่เกี่ยมมากนะคะ
ยกเครื่องแล้ว เครื่องดับเลยเหรอครับ
ดับเลยค่ะ ดับเลยค่ะ
คือตัดการทำงานเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเราจะอบต่อเราทำยังไงอะฮะ
อบต่อ อบต่อก็ยกขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วก็กดตรงนี้
แล้วกดตัวนี้ลงอ๋อก็คือเริ่มทำงานต่อเนื่องเลย
แค่นี้ก็ทำต่อใช่ค่ะ
อ๋อแต่พอยกปุ๊บ เครื่องตัดเลย
ตัดเลยค่ะ
อ๋อปลอดภัยดีนะครับอย่างนี้ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมค่ะ
โอเคอันนี้สีแบบเข้มมากเลยอะ คือตั้งใจว่าจะเอาเกรียมเลยใช่ไหมครับ
ไม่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 พอดีว่ามัวแต่ดูอย่างอื่น
แต่สีก็สวยอยู่นะครับ
ผลก็สีก็โอเคค่ะ
สำหรับคนที่ชอบสุกจริงๆเพราะเป็นเนื้อหมูเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อื ม
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความ
นี่นะฮะ
นุ่มของด้านในนะคะ อืม
โอ้โหนี่นะฮะ อือหือ กรอบนอกจริงๆนะฮะกรอบมากๆ <laughs> แต่ข้างในก็โอ้โหยังยังขาวอยู่เลยนะฮะ
ข้างในไม่แห้งนะคะ ความฉ่ำของเนื้อยังมีอยู่นะคะ
อื
หมายถึงว่าความฉ่ำของเนื้อจะไม่แห้งเหมือนข้างนอกนะคะ
ม แสดงว่านี่คือข้อดีของหม้อแบบนี้ด้วยหม้อชิ้นนี้
ใช่ นี่ดูความความแห้งของที่เขาบีบอ่าน้ำมันออกก็จะได้ความความความแห้งตรงนี้นะคะแต่ไม่มีแต่ความฉ่ำของเนื้อดูดูค่ะ
ฮะ
ความฉ่ำของเนื้อยังมีอยู่ไม่แห้งนะคะ
อ
ยังได้รสืชาติของเนื้อเต็มๆเลยค่ะ
ม อือหือ
มีแขกรับเชิญเยอะหน่อยนะคะ
แขกเชิญเยอะหน่อยกลางแจ้งนะฮะวันนี้ก็
ใช่ outdoor นะคะ
สบายๆนะฮะอากาศดี
<laughs>
มาทำอาหาร ในสวนเลยกลางสวนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่
อือหือ
นี่จ้ะ โอเค
โอเค จัดใส่จานเล็กๆนะฮะจานใหญ่หมดแล้ว นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้
พวกคอหมูย่างพวกอะไรนี่ก็โอเคนะคะ
อืม ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเมนูนั้นๆเนี่ย เราจะเน้นอะไรนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คอหมูย่างนี่อร่อยเลยล่ะค่ะได้กรอบนอกนุ่มใน
อืม อืมเนี่ยฮะดู โอเคก็ วันนี้มาสาธิต เครื่องอบ ลมร้อนของ Vitek นะฮะคร่าวๆกับคุณน้อยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน้อยมากๆเลยเพราะว่าโอ้
ยินดีค่ะ
เมนูเยอะมากแล้วเตรียมเตรียมหมักอย่างดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ เดี๋ยวนี้เราขออนุญาตเบรกไปรับประทานก่อนนะครับให้คุณน้อยพักก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับเรายังมีรีวิวสินค้า unbox เกี่ยวกับสินค้าประเภทนี้แล้วก็ต่างๆนะฮะมีกระทะมีอะไรถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วชอบนะฮะเม้นมาได้เดี๋ยวเราจะให้คุณน้อยเนี่ยสาธิตอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
โอ ขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ